ว้าว กุ้งฝอยนี้แม่ใหญ่ได้มายังไงนะ หาด้วยวิธีไหน เชิญรับชมค่ะ วันนี้หนูนาพามาดูพ่อใหญ่จะใส่อีหลงกุ้งนะคะ บ้านเราเรียกว่าอีหลงกุ้งเนาะนี่ใส่ในไร่อุ้มบุญเลยค่ะ ตรงนี้เป็นบริเวณพื้นนาที่น้ำท่วมแล้วก็นี้เป็น หลงเหลือจากน้ำท่วมเนาะก็ยังน้ำก็ยังสูงอยู่นะคะ พ่อใหญ่กำลังเคลียร์ทางเพราะว่ามันจะมีแหนเยอะเลยค่ะถ้าเราไม่เอาแหนออกก็คือจะเอาตัวอีหลงลงน้ำไม่ได้นะคะเพราะว่าแหนค่อนข้างสูงมากเลยค่ะเห็นพ่อใหญ่บอก เห็นพ่อใหญ่บอกนะคะ แต่มันจะเป็นปุ๋ยชั้นดีมากเลยนะคะสำหรับแบบว่าทำนาเนาะ แหนตรงนี้จะเป็นปุ๋ยอย่างดีเลยให้เราแบบปั่นลงจะเป็นอินทรีย์วัตถุที่แบบว่ามีคุณค่ามากเลยนะคะสำหรับคนที่ทำเกษตรอินทรีย์นะ นี่นะคะ นาโหลมไหมโหลมไหมพี่
ไม่หลม
อ๋อไม่โหลมเท่าไหร่นะคะปีนี้นาไม่โหลมเท่าไหร่
วัน วันข้อเท้า งานตะตุ่ม
อ๋อประมาณตะตุ่มนะคะ ปกตินาจะโหลมมากอันนี้กำลังดีค่ะถ้าถ้าตะตุ่ม โอเคเราได้พื้นที่นะคะใส่อีหลงกุ้งแล้วนะ หลักการใส่นะคะจะใส่เผือกลงไปก่อนนะคะเขาจะเอิ้นว่า เขาจะเอิ้นเขาจะเรียกว่าเผือกนะคะที่เป็นกั้นเนาะ ไม่รู้ว่าภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรเนาะ และตัวนี้จะเป็นตัวอีหลงนะคะ ใส่เผือกเข้าไปอันนึงแล้วก็ตามด้วยอีหลง อีหลงอันนึง นี่นะคะอีหลงจะเป็น เป็นลักษณะ เอาดางเขียวนะคะไปเย็บเป็นมุ้งที่แบบเป็นโถงต่อกันแบบนี้นะ จะมีปากให้เขาเข้านะคะ เขาจะเข้าทาง เข้าได้กี่ทางพี่ เข้าได้สองทางเลยนะคะ แต่เขาจะออกไม่ได้นะเข้าได้แล้วเขาจะออกไม่ได้ ย้ายมุมนะคะเมื่อกี้บอกว่ามันติดแหน ต้องให้เอานั้นถึงพื้นไหม
ไหน
ปากมันอะ
ไม่ต้องใช่
แล้วก็จะใส่เป็นเผือกอีกอันหนึ่งนะคะ อันแรกก็คือเริ่มด้วยเผือก แล้วก็เริ่มด้วยตัวอีหลงกุ้งนะคะ แล้วก็ต่อด้วยเผือก แล้วก็จะเป็นตัวอีหลงกุ้ง ทำแบบนี้นะคะ สลับกันไปจนสุดนู่นเลยนะคะ เห็นคะนาด้านนั้นไหมคะ ตะวันอาจจะส่องนิดนึงนะคะ พอดีเป็นที่ขวางตะวันเนาะ ค่ะ จะทำแบบนี้ไปจนสุดริมไปถึงคูฝั่งนั้นนั้นเลยนะคะ โอเค ร้อนมาก เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะคะ และนี่ก็ใส่เสร็จแล้วนะคะ นู่นเนาะ นู่นเลยนะคะ คะนาด้านนู้นเลยนะคะ ชนแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุ้นด้วยกันนะคะ ว่าจะได้กุ้งไปก้อยหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ค่อยมาดูด้วยกันมาเบิ่งน้ำกันเด้อ อุ๊ย
เช้าแล้ว เรามาดูด้วยกันค่ะ
มา ยามอีหลงกุ้ง คือไหม คือไหม ว้าว สุดยอด สุดยอด สุดยอดมากเลยนะคะ มา มาลุ้นด้วยกัน มาลุ้นด้วยกัน ว้าวมากเลย หากินในหม้อปลาร้าเจ้าของ <laughs> กุ้งกุ้งกุ้ง อันนี้ อันนี้ดางแรกนะคะ
เดี๋ยวเขาใส่ต้นทุนนะนี่ตักไป
พี่มีมีปลาตัวน้อยด้วยน่ะ
ก็ปล่อยดิตัวเล็ก ปลาขาวปลาสร้อย
ปลาอะไรไม่รู้ อ๋อ ปลาขาว เดี๋ยวค่อยปล่อย สุดยอดมาก เดี๋ยวไปดูต่อนะคะ เดี๋ยวไปดูต่ออีก อ๋อ เขามีอีกอันหนึ่งมาแล้ว
บออันเดียว
อ๋อ มีอันเดียว
นี่จะตากไว้ก่อน
เขาจะตากไว้นะคะ เดี๋ยวค่อยไปดูต่ออีกนะคะ อันนี้ เขาเรียกว่าหลังแรกก็หมานเลยเนาะ
นู่นไปละ
ไปฝั่งนู้นเหรอนะคะ พื้นที่ อ่ะ เดินก่อนเลยพี่ เป็นพื้นที่ที่สร้างแหล่งอาหารไว้นะคะ นี่เนาะ พามาดูบรรยากาศตอนเช้าค่ะ ตอนเช้านะคะ มายามอีหลงกุ้งที่ใส่ไว้ในนาตัวเองเนาะ คือ ตอนนี้ธรรมชาติมันเปลี่ยนไปเยอะนะคะ เราต้องสร้างแหล่งอาหารไว้สำหรับ ครอบครัวของเราเองเนาะ สำหรับคนในชุมชนหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือการสร้างแหล่งอาหารเนี่ยค่ะสำคัญมากๆ เพราะว่าคนเราเนาะกินวันหนึ่งสามมื้อเลยนะคะ ไม่ได้ว่ากินแค่มื้อเดียวอิ่มเลยเนาะ เพราะฉะนั้นก็คือ แม่ใหญ่ก็เลยต้องสร้างแหล่งอาหารไว้สำหรับครอบครัวตัวเองนะคะ เผื่ออนาคตด้วยเนาะ เป็นบำนาญเกษียณแก่เฒ่ามาก็คือเราจะได้ไม่ต้องไปเดินทางหาไกลนะคะ เราก็หาแค่ในพื้นที่ของเราเนาะ พ่อใหญ่จะเอาปลาตัวเล็กเนาะ หอยอะไรเงี้ยค่ะ ที่มันติดขึ้นมาแล้วก็เอา โยนลงไปในสระสระใหญ่ข้างด้านนี้นะคะ สระใหญ่นี้น้ำจะไม่แห้งเนาะ ก็ คือเราจะปล่อยให้เขาอยู่ในนี้
ปลาแปลกๆไปเลย
ไป เดี๋ยวตามพ่อใหญ่ไป ดูอีกนะคะ ข้างในนาจะใส่หลาย หลายหลังเลยเนาะ อะไรกบ <laughs> กบกบ <laughs> กบน้อยในนาเมื่อกี้ค่ะ กระโดดลงจากหญ้า ไปเลยค่ะ วิดีโอนี้จะยาวนิดนึงนะคะ เพราะว่าพามาหาอยู่หากินเนาะใน ในนาของตัวเองนี่แหละค่ะ ไม่ต้องไปหาไกล เพราะว่าเป็นแหล่งธรรมชาติเนาะ แหล่งอาหารที่เราสร้างไว้นะคะ ทุกอย่างธรรมชาติจัดสรรให้นะคะ เราไม่ได้แบบว่าเอ่อหาพันธุ์กุ้งฝอยมาปล่อยนะคะ หาพันธุ์ปลาไม่ปล่อย เออไม่ใหญ่ไม่ได้ เรียกว่าไม่ได้หามาปล่อย ไม่ได้ซื้อมาปล่อยนะคะ แต่ทุกอย่างเป็นธรรมชาติจัดสรรให้ก็คือเกิดจากการที่น้ำเข้าท่วมพื้นที่นะคะ แล้วก็กุ้งหอยปูปลามีครบเลยล่ะค่ะ ในนาของแม่ใหญ่เนาะ พ่อใหญ่กำลังเอาหลังที่สองขึ้นมาแล้วนะคะ <coughs> ไหนขอขอดูหน่อย มีปลาไหมมีไหม เดี๋ยวนะคะ ขอดูข้าง โอ้มีอยู่มีอยู่นะคะ โอ้โอเคเลยค่ะ โอ้ย
ผักเขามันจะเทะ
<laughs>
ไปเลือกเอาปะเลือกไว้ปะ
เดี๋ยวเลือกลงในคลองก็ได้
อืมเลือกไป โต๊ะ
นี่นะคะ เห็นไหมคะ มีหอยด้วยเนาะ ถ้าใครชอบกินหอยเชอรี่อย่างเงี้ยค่ะ นี่หอยนะคะ หอยเชอรี่ หอยเราก็ ไม่เอาไปเนาะ หอยเราก็จะให้เขา อยู่ในสระในคลองนะคะ ฝั่งนี้เป็นคลอง อันนี้จะเป็นปลาขาวเล็กนะคะ ปลาขาวหัวมน เราก็เอาเขาปล่อยค่ะ นี่นะคะ ด้านนี้จะเป็นคลอง แม่ใหญ่ก็จะปล่อยให้เขาอยู่ในคลอง ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวแม่ใหญ่ขออนุญาต จับปลาออกตัวเล็กออกไปปล่อยก่อนนะคะ อย่างตัวนี้เนาะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูหลังต่อไปนะคะ อ้าว ขึ้นมาอีกแล้วนะคะ อันนี้สองหลัง แม่ใหญ่เลยถอยมาให้พ่อใหญ่เท เทก่อนเนาะ มีไหม
มี
อ๋อ มีนะคะ พ่อใหญ่บอกว่ามี โอ เคเลย นี่เราไม่ได้ใส่เหยื่อนะคะ คือการดักกุ้งมันจะมี มีแบบวิธีที่ใส่เหยื่อด้วยนะคะ หมายถึงว่าเราจะเอ่อเอารำไปคั่วเนาะ แล้วก็ใส่จะมี มันจะมีหลายสูตรมากเลยนะคะ แต่ว่าที่แม่ใหญ่เคยทำก็จะเป็น เอ่อ เอารำไปคั่วเนาะ แล้วก็คือมีใส่ข้าวไปด้วย แล้วก็คือใส่กะปิไปหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ เอ่อ เอาผสมผสมกันนะคะ แล้วก็อาจจะเติมหัวอาหารปลาดุกไปด้วยหน่อยนึงนะคะ สำหรับแบบวันไหนที่มีหัวอาหารปลาดุกเนาะ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร นะคะ แล้วก็เอามามัด ใส่ไว้ในอีหลงนะคะ วันนี้ไม่ได้ใส่เหยื่อนะคะ ก็คือแบบว่าใช้เป็น เอ่อ ตัวดักกุ้ง อีหลงกุ้งเพียวๆเลยเนาะ โอ้ อืม โอเค เข้าไปใกล้ได้แหละ อ่า โอ้ นี่นะคะ ได้เยอะอยู่ อันนี้ปลา ปลากระทงเหม หรือที่ว่าภาษาอีสานที่บ้านเรียกว่าปลาถวดธงนะคะ นี่เนาะ เป็นภาพการหาอยู่หากินนะคะ วิถีอีสานเลยเนาะ อีสานที่ชัยภูมินะคะ ก็จะใส่อีหลงกุ้งแบบนี้เลยนะคะ จะเป็นการเย็บมุ้งเขียวนะคะ เป็นเรียกว่าเป็นโถงนะคะ แล้วก็จะมีงาเนาะ งาให้มันยื่นเข้าไปก็คือ เวลาที่มันหลงเข้าไปแล้วก็คือจะกลับออกมาไม่ได้นะคะ ที่เขาเรียกว่าอีหลงก็คือเอ่อทำงายื่นเข้าไปข้างในนะ แล้วก็ เวลาที่เข้าไปแล้วก็ หลงหลงอยู่ในนั้นก็ ออกมาไม่ได้อะไรประมาณนี้นะคะ พ่อใหญ่ก็กำลัง กู้ขึ้นมาเนาะ ใส่ทั้งหมดน่าจะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เอ่อ น่าจะเป็นประมาณแปดหรือเก้าหลังได้นะคะ เดี๋ยวแม่ใหญ่ขอตัดภาพเท่านี้ก่อนนะคะ รอพ่อใหญ่ขนขึ้นมาก่อนนะ เดี๋ยวจะถ่ายตอนที่เทแล้วให้ดูนะคะ ว่าจะได้กุ้งได้ปลา หรือว่าได้ มากน้อยแค่ไหนเนาะ ไร่อุ้มบุญเป็นพื้นที่โคกหนองนานะคะ จากการที่เราขุดบนพื้นที่สิบไร่เนาะ ส่วนตรงนี้ที่เรามาใส่อีหลงกุ้งตรงนี้จะเป็นพื้นที่นานะคะ ที่มีน้ำท่วมขังเกิดจากน้ำท่วมเมื่อเอ่อปลายปีที่แล้วนะคะ ในฤดูน้ำหลากเนาะ น้ำเข้าท่วมประมาณเดือนกันยายนค่ะ แล้วก็พอน้ำเริ่มลดนะคะแม่ใหญ่ก็มาจัดการพื้นที่ อย่างตรงนี้นะคะจะเป็นต้นกล้วยที่พ่อใหญ่เริ่มปลูกเนาะ เริ่มปลูกไปเมื่อประมาณเอ่อสักสามสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ก็ตอนนี้เขาก็เริ่มมีแตกใบออกมาบ้างแล้ว เดี๋ยวกลับมาดูพ่อใหญ่กันค่ะว่าเอ่อได้กุ้งเยอะไหมนะคะ ว้าว สวยงามเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวนะคะ ต้องหลบพ่อใหญ่นิดนึงเพราะว่า เพราะว่ายังเทไม่หมดนะคะ โอ้พ่อใหญ่ปล่อยปลานะคะ เราเน้นกินในครัวเรือนเป็นหลักค่ะ แล้วก็ถ้ามันเยอะนะคะ เราก็มี แบ่งปันให้กับเพื่อนบ้านเนาะ ที่คนไหนที่เขาเอ่อช่วยเหลือเรานะคะ มีอะไรเขาก็มาแบ่งปันเราเนาะ เราก็เอ่อมีน้ำใจนะคะ ตอบแทนกลับด้วยกัน มีอะไรเราก็เอาไปแบ่งปันให้เขานะคะ จะไม่ได้เน้นเพื่อเอาไป จำหน่ายหรืออะไรนะคะ โอ้ ได้ไม่น้อยนะคะทุกท่าน ตอนนี้น่าจะประมาณกิโล กิโลกว่าๆนะคะ อาจจะประมาณกิโลครึ่งเนาะ ไม่ไม่นับน้ำหนักหอยเด้อ <laughs> เดี๋ยวเก็บหอยออกก่อนนะคะ หอยเชอรี่นะคะ พูดถึงถ้าใครชอบก้อยหอยเชอรี่เนาะ ก็พื้นที่ไม่ใหญ่มี แต่ว่า แม่ใหญ่ไม่ค่อยทานหอยเชอรี่นะคะ มาอีกแล้วนะคะ หลบก่อนหลบก่อน เหลืออีกหลายหลังไหมอะคะพี่ อีกหลังเดียวอยู่นู่นเหรอ
อืม
อยู่ไหน
ปักโทน
อ๋อ เหลืออีก หลังเดียวอยู่ปากท่อนะ ตรงในนานี้กี่หลังอะคะพี่
น่าจะประมาณแปด
อ๋อ ในนาพ่อใหญ่บอกว่าประมาณแปด แต่เหมือน หนูนับเก้าเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ๋อ แปดจริงด้วยค่ะ แปด เก้ากับที่เรา เอ่อ ดูเมื่อตอนปากท่อ อันหนึ่งนะ ก็จะเป็นสิบหลังกับปากท่อด้านหลังด้านนู้นอีกอันหนึ่งค่ะ โอ้โอ้โอ้ เข้าพอๆกันไหมแต่ละหลัง
อืม
ฝั่งนู้นน้อยที่สุดเหรอ
ตรงกลางตรงมุมเนี่ยกับมุมนู้น ตรงสองหลังที่ติดมุมติดคันนามจะเข้าเยอะกว่า
อ๋อ ใกล้คันนาจะเยอะกว่า พ่อใหญ่บอกว่า เอ่อ เวลาใส่นะคะ ใกล้คันนาสองหลังอะค่ะ มันจะมีแปดหลังใช่ไหมคะ มันจะมีสองหลังที่ใกล้คันนาอย่างเงี้ยค่ะ สองฝั่งเลย ก็จะได้กุ้งเยอะกว่านะคะ แต่ตรงกลางจะไม่ค่อยมีกุ้งนะคะ เหมือนกับว่ากุ้งเขาจะอยู่ริมฝั่งประมาณนั้นนะคะ น่าจะ
ไต่ตามพื้น
เขาจะไต่มาตามคูตามพื้นอะไรเงี้ยค่ะ แล้ว แล้วริมฝั่งอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเป็นเนี่ยค่ะ เป็นพวก ผักบุ้งอะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวมาดูผลงานรวมของพ่อใหญ่กันค่ะ ตอนนี้เก้าหลังแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกหลังหนึ่งอยู่ อยู่ท้ายคลองนู่นนะคะ ท้ายนา โอ้ สวยงาม เยอะเลยนะคะ ถ้า ถ้ากินในครัวเรือนนี่ก็คือแบบว่ากินได้หลายมื้อเลยค่ะ ไป เราไปกัน หลังสุดท้าย เราจะเดินตามพ่อใหญ่ไปนะคะ วันนี้ วันนี้จะพาพาชมบรรยากาศทั่วๆเลยนะ วันนี้เดิน อันนี้จะเป็นคันนานะคะ อันนี้จะเป็นคันนา ด้านนี้จะเป็นคลอง เดินตามพ่อใหญ่ไปใส่อีหลงกุ้งไว้อีกหนึ่งอันปากท่อนะคะ ด้านหลังพื้นที่นานะคะ ฝั่งนี้จะเป็นนานะคะ เดี๋ยวจะสูบน้ำออกนะคะ พื้นที่นี้จะสูบน้ำออกแล้วก็เดี๋ยวจะทำนานะคะ ตามมาถึงแล้วค่ะ หอบเหมือนกันนะ <laughs> ตามมาถึงแล้วหอบเหมือนกัน มีไหมคะ ตรงนี้จะเป็นปากท่ออีกฝั่งหนึ่งนะคะ เราจะต่อท่อไว้เนาะเวลาที่น้ำใน เรียกว่าถ้าเราอยากปล่อยน้ำในนานะคะ เราก็จะปล่อยท่อลงจากนานะคะ มาสู่คลอง หรือว่าเราอยากดึงน้ำจากคลอง เราก็คือเปิดจากคลองนะคะ มาเข้านาเนาะ จะเป็นการ เขาเรียกว่าเป็นการวางแผนนะคะ ในเรื่องของระบบน้ำไว้ เวลาที่เอ่อเราใช้เราจะได้ประหยัดในเรื่องของค่าน้ำมันเนาะ โอ้ อันนี้มีแต่กุ้งเลยนะคะ ตัวใสๆ <coughs> พี่ใหญ่ยังหอบอยู่ <laughs> เดินมาค่อนข้างที่จะแบบว่ายาว น่าจะประมาณ สองถึงสามร้อยเมตรได้อะค่ะ เดี๋ยวต้องมาออกกำลังกายด้วยการเดิน ว้าวมาก
เอาข้างบนไปกัน
โอ้ นะคะ หาอยู่หากินในพื้นที่ของตัวเอง เดี๋ยวเก็บผักชีไปหน่อยนึงเนาะ เผื่อแม่จะก้อย ผักชีที่บ้านหมดแล้ว เอาหอยโยนลงไปด้วยพี่เดี๋ยวจะมีเมนูทอดกุ้ง ก้อยกุ้ง <laughs> หลายเมนูเลยล่ะค่ะ ไปพอเหอะ จ้ะ กลับบ้านกัน อย่างต้นนี้ก็เป็นต้นกล้วยที่รอดจากน้ำท่วมเมื่อปีที่แล้วนะคะ <laughs> พ่อใหญ่เทไม่ถูกถังนะคะพ่อใหญ่กำลังเอากุ้งใส่เนาะ เนี่ยค่ะ เป็นต้นกล้วยที่รอดจากน้ำท่วมเมื่อปีที่แล้วนะคะ เขากำลังงามเลยนะคะ มีหลายท่านเนาะที่แบบว่าเขาถามแม่ใหญ่ว่าจะไปปลูกทำไมมันเป็นพื้นที่น้ำท่วมนะคะ ซึ่งเขาก็ถามด้วยความห่วงใยแหละเนาะแต่ว่าแม่ใหญ่ก็คิดว่าถ้าเราไม่ทำนะคะ เราก็คือเท่ากับปิดโอกาสตัวเองเนาะถ้าเราบอกว่าทำไม่ได้หรอกก็คือเหมือนปิดประตูตัวเองอะค่ะ เราก็จะไม่ได้ทำแต่ว่าถ้าเราบอกว่าเราทำได้นะ เราก็จะหาวิธีนะคะ ที่จะทำให้ยังไงให้ต้นกล้วยเรารอด ให้ต้นไม้เรารอดเนาะแล้วแม่ใหญ่ก็พบว่าการปลูกตั้งแต่ต้นปีนะคะ เปอร์เซ็นต์ในการรอดอะค่ะ จะเยอะมากๆเลย แม่ใหญ่ยังหอบอยู่เลยนะคะ เสียงยังหอบอยู่เลย โอเคนะคะ เดี๋ยวจะไปเก็บผักชีกันค่ะ ไปก้อยกุ้ง ก้อยกุ้ง ไปค่ะ ไปเก็บผักชีเด้อแม่ใหญ่ก็เดินจากบริเวณนานะคะ มาที่ท้ายเนาะ ตรงนี้จะเป็นด้านท้ายริมบ่อด้านท้ายนะคะ จะมาเก็บผักชีนะคะ วันนี้ถ่ายให้ดูบรรยากาศแบบว่าครบเลยนะคะ ตั้งแต่ว่าที่แม่ใหญ่มาที่ไร่อุ้มบุญเนาะ เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูนิดนึงค่ะ นี่นะคะ <laughs> นี่นะคะ มา มาเก็บผักนะคะ มาเก็บผักชีนะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บผักชีด้วยกันค่ะ ด้านนี้จะเป็นแปลงหอมนะคะ โอ้โห ที่โอ้โหนี่ก็คือกวางตุ้งนะคะ ไม่น่าจะ ไม่น่าจะรอดเนาะ เพราะว่าปลูกแซมไว้ในต้นหอมนะคะ คือกวางตุ้งนี่ นี่ค่ะ เขามีแมลงมารบกวนเยอะมากเลย หน้าร้อนจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นหน้าร้อนผักก็จะแพงกว่าปกตินะคะ เพราะว่า เอ่อ เขาจะดูแลรักษายากนะคะ เพราะว่าแมลงจะเข้ามารบกวนเยอะค่ะ อันนี้เป็นแปลงต้นหอมของแม่ใหญ่นะคะ นี่ค่ะ มันจะมีบาง บาง เขาเรียกว่าไม่งอกบ้างนะคะ เพราะว่าต้นพันธุ์หรือว่าหัวที่เอามาทำพันธุ์นะคะ มันค่อนข้างที่จะเก่าแล้วเนาะ ก็คือจริงๆเลยฤดูการปลูกหอมมาแล้วนะคะ เพียงแต่ว่าสองแปลงแรกที่เราปลูกอะค่ะ มันไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ แม่ใหญ่ก็เลยเอามาปลูกอีกสองแปลงนะคะ เผื่อว่าเอ่อเราจะได้มีหอมไว้รับประทานเนาะ โอเค ไปเก็บผักชีกันจ้ะ ตรงที่เป็นดอกแม่ใหญ่จะเก็บไว้เป็นให้เขาเป็นเมล็ดพันธุ์นะคะ จะเก็บอันที่ยังไม่ออกดอกนะคะ นี่นะคะ ผักชี ขออนุญาตเก็บผักชีก่อนนะคะ ขออนุญาตวางกล้องก่อนนะคะ นี่นะคะ ได้ผักชีแล้วนะ เดี๋ยวเก็บมะเขือไปหน่อยนึงค่ะ ไปกินกับก้อยกุ้ง เดี๋ยวพาไปเก็บมะเขือค่ะ
ไหนนะ
ลูกใหญ่เบ้อเริ่มกำลังเริ่มออกนะคะ มะเขือกำลังเริ่มออก อย่าเหยียบดินนะ ดินมันชุ่มแล้วเดี๋ยวดินแน่น เหยียบที่คูได้ค่ะ
สามสี่ลูกยังเล็กอยู่
เอาแต่เฉพาะลูกใหญ่ก็พอถ้าลูก ไหนก็เอาไว้ก่อน เดี๋ยวกินไม่ทันถ้าเราเอาไปเยอะเดี๋ยวกินไม่หมด แม่ใหญ่จะสื่อให้เห็นว่าการที่เรามีแหล่งอาหารเป็นของตัวเองนะคะ อย่างเช่นกุ้งเนาะแม่ใหญ่ก็มาใส่ในนาของตัวเองนะคะ ผักชีแม่ใหญ่ก็ขึ้นมาเก็บริมสระแล้วก็มะเขือนะคะ คือการที่เรามีแหล่งอาหารที่เป็นของเราเองนะคะ เราอยากจะทานเมื่อไหร่ตอนไหนเราก็คือได้ทานเนาะแล้วก็เป็นการประหยัดแล้วก็เป็นผักที่ปลอดสารด้วยนะคะ มันดีต่อสุขภาพมากๆ อย่างกุ้งเราก็ไม่ได้เป็นกุ้งที่แบบว่าใช้สารเคมีเนาะทุกอย่างจากธรรมชาติทั้งหมดนะคะ ฝั่งนี้อีกค่ะพี่ อันนี้ก็พอกินแล้วนะคะ นู่นนู่นน่ะนู่นน่ะ ปลูกไว้เท่านี้ก็พอกินแล้ว นี่ค่ะเอาให้ดูหน่อย นี่นะคะ นี่ค่ะ นี่ก็ พอกินแล้วสำหรับหนึ่งมื้อนะคะ เราจะเก็บไปแค่มื้อเดียวก็พอเนาะ ให้ได้กินผักที่สดตลอดนะคะ ต้นไหนที่ยัง เอาไว้ได้ก่อนแล้วก็เอ่อเก็บไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับบ้านกันแล้วค่ะเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปก้อยกุ้งแล้ว แล้วก็ทำอาหารเช้านะคะ ฟักทองก็กำลังติดนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เมนูก้อยกุ้งหรือว่าตำแจ่วกุ้งนะคะ รับประทานกับผักสดที่เราเก็บมาจากสวนเมื่อกี้เลยนะคะ มีมะเขือแล้วก็ผักชีนะคะ หากท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่และแม่ใหญ่ได้ค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ